เสียงเพลง กระหึ่ม ดังมาจากเวทีหมอลำวงใหญ่ ที่กำลังแสดงอยู่ ต่อหน้าของแดง สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี แดงเป็นสาวใหญ่ไม่เปลี่ยว เธอตกพุ่มไม้มานานหลายปี เธออยู่คนเดียวมานาน และไม่มีทีท่าว่าจะลงเอยกับใคร แดงเป็นคนที่ชอบสนุก ชอบหมอลำ ชอบเต้น ชอบสังคมที่มีคนเยอะๆ เธออาศัยอยู่ในสวนของเธอ ที่ท้ายหมู่บ้าน และเธอมักจะพาเด็กหนุ่มๆ มาหาความสุขความสำราญกันอยู่เป็นประจำ วันนี้ หมอลำวงใหญ่ ได้เข้ามาทำการแสดงในตัวอำเภอของเธอ และเธอเองก็ไม่พลาดที่จะไปดู เด็กหนุ่มๆ แดนเซอร์ เรียงรายเต้นตามจังหวะของเพลง อยู่บนเวที แดงเอง เธอก็มาเต้นอยู่ที่ด้านหน้าของเวทีเช่นกัน หนุ่มสาวน้อยใหญ่ รายล้อมกันยกย้ายส่ายสะโพกเต้นไปมาตามจังหวะเพลง โดยที่ส่วนใหญ่ จะเป็นคนเมา หนุ่มๆหลายคน ยิ้มให้แดง แล้วเต้นเข้ามาใกล้ๆ พวกเขาทักทายเธอด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร และความเห็นกระหาย ตามประสาของคนเมา ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ตามด้านหน้าเวทีหมอลำอยู่แล้ว คืนนี้ แดงใส่กางเกงขาสั้น สั้นถึงเข่า สีชมพู เสื้อกล้ามสีเทารัดรูป ดูแล้วเซ็กซี่ เหมือนเด็กวัยรุ่นสาวน้อย ผมยาวสวย สลวยหุ่นดี เธอสูงขาวราวร้อยหกสิบเซนติเมตร อวบอัด แดงถอยออกมานั่งพัก อยู่ที่ด้านหลัง ใต้พุ่มไม้ หลังจากที่เสียงเพลงจบลง สนุกไหมครับเจ๊ เสียงเด็กหนุ่ม ที่นั่งอยู่ไม่ไกลจากเธอราวสองสามคน หันมาทักทายให้เธอ แล้วยิ้ม ด้วยท่าทีที่ตาเยิ้มหวาน สนุกสิคะสุดหล่อ แดงสาวใหญ่ เลยตอบกลับไป ทันใดนั้น เด็กหนุ่มทั้งสามคน ก็เข้ามานั่งใกล้ๆกับเธอ ด้วยอาการมึนเมา สลึมสลือ ครับเจ๊ เด็กหนุ่ม ทักทายเธออีกครั้ง แล้วยิ้มสบตาของเธอ แดงมองเด็กหนุ่มทั้งสาม ด้วยความเอ็นดู และเธอเอง ก็ไม่ได้เขินหรือว่ากลัวอะไร เพราะว่าสาวใหญ่อย่างเธอ ผ่านเรื่องราวแบบนี้มาเยอะแล้ว และเธอเอง ก็ชอบมันซะด้วย ซึ่งเป็นทุนเดิมของเธออยู่แล้ว แดง เป็นสาวใหญ่ ที่มีความต้องการในเรื่องแบบนั้นสูงมาก และเธอเอง ก็ตอบสนองความต้องการของเธอได้เกือบทุกวัน จากการที่เธอ ได้นัดเด็กหนุ่มๆน้อยใหญ่ มาปรนเปรอให้ความสุขกับเธอ ถึงในไร่สวนของเธอเอง แทบจะทุกวัน เด็กหนุ่มทั้งสามคนอายุไล่เลี่ยกัน น่าจะประมาณราวยี่สิบห้าปี ตัวสูง ยาว ใหญ่ขาว ราวร้อยแปดสิบเซนติเมตรเกือบทุกคน ร่างกายกำยำล่ำสัน ดูแล้วแข็งแรงบึกบึน ใส่เสื้อยืดเก่าๆขาดขาด ยีนเก่าๆตามสไตล์เด็กหนุ่มบ้านนอก กินเบียร์ด้วยกันไหมครับเจ๊ เด็กหนุ่มเสื้อดำยื่นแก้วมาให้เธอ แดงรับแก้วไว้แล้วดื่ม พลางยิ้มตอบกลับไป ถ้าพี่เมา ไปส่งพี่ที่บ้านได้นะคะ สาวใหญ่ พูดตอบออกไปพร้อมรอยยิ้ม และตาที่เยิ้ม ท่ามกลางสามเด็กหนุ่ม ที่กำลังมองเธอ อ่านคิงเธอด้วยความเมา ได้สิครับเจ๊ เดี๋ยวพวกผมทั้งสามคน จะไปส่งเจ๊ถึงบ้านเลยครับ เด็กหนุ่มทั้งสาม ตอบกลับมา พร้อมสบตา และยิ้มให้เธออย่างเสน่หา ในมุมใต้พุ่มไม้ ไฟสลัวสลัว มันช่างได้อารมณ์กับตอนนี้ซะจริงๆ พวกเขาชนแก้ว และคุยดื่มกินกัน อย่างถูกคอ นัวเนีย คลอเคลียลูบไล้กันอยู่ทั้งสามคนในพุ่มไม้ไฟสลัวสลัว โดยที่ผู้คนส่วนใหญ่ ไม่ได้สนใจ มีแต่จะออกไปเต้นที่หน้าเวทีหมอลำกันอย่างสนุกสนาน น้องคะ พี่ไม่ไหวแล้วค่ะ เราไปที่บ้านพี่กันเถอะค่ะ แดง สาวใหญ่ก็ซิบบอกเด็กหนุ่มทั้งสาม และอีกคนที่กำลังนัวเนียกับเธอ ครับเจ๊ ผมเองก็ไม่ไหวแล้วครับ เด็กหนุ่มกระซิบตอบกลับมา ไม่นานนัก แดง สาวใหญ่วัยสี่สิบห้า กับเด็กหนุ่มน้อยกลับมาอีกสามคน ก็มาอยู่ที่กระท่อม ที่สวนของเธอ แวดล้อมไปด้วยป่ากล้วยน้ำว้า ที่เธอปลูกไว้ สามสี่ไร่ ตอนนี้ กล้วยที่เธอปลูกไว้ มันต้นโตสูงใหญ่ ออกลูกออกผลจนเต็มไปหมด เราเข้าไปในบ้านกันเถอะค่ะ แดงกล่าวบอกเด็กหนุ่มทั้งสาม พร้อมเดินออกไป ทันใดนั้น มือของเธอ ก็ถูกเด็กหนุ่มคว้าเอาไว้ และดึงเข้ามากอด เอาไว้แนบอกของเขา เจ๊ครับ ป่ากล้วยก็ดีนะครับ เด็กหนุ่มพยักหน้า แล้วยิ้มมาที่แดง เขามองไปที่หน้าของแดง และจูบไปที่หน้าผากของเธอ จากนั้นเด็กหนุ่มเสื้อดำ ก็อุ้มเธอ เข้าไปในป่ากล้วยน้ำว้า ที่เธอปลูกเอาไว้ พร้อมด้วยเด็กหนุ่มอีกสองคนที่มาด้วยกัน ก็เดินตามเข้าไป ด้วยความตื่นเต้น กล้วยน้ำว้าพันธุ์ดี ลูกใหญ่ยาว ทั้งสุก ทั้งดิบ หอมหวาน อร่อยถึงใจ อร่อยจนแดงเอง ก็เผลอครางออกมาเสียงกระเซากระเซา อยู่เป็นระยะระยะ เด็กหนุ่มทั้งสาม ผลัดเปลี่ยน หมุนเวียนกันหยิบหยิบยื่นกล้วย ให้แดงกินอย่างอร็ดอร่อยอยู่หลายรอบ จนเธอเอง ก็สำลักความอร่อยออกมา อย่างนับครั้งไม่ถ้วน ใบตองนับสิบใบ ที่ปูลงบนพื้น และเรือนร่าง ของทั้งสี่คนที่เปลือยเปล่า กับความอร่อยของกล้วยน้ำว้าพันธุ์ดี ของอำเภอ ก่อนที่เด็กหนุ่มทั้งสาม จะประเคน และหยิบยื่นกล้วย ที่สุกงอม ให้แดงได้อร่อยอร่อยต่ออีกครั้ง อร่อยจังค่ะน้องขา เสียงของแดง ที่เผลอตอบออกมาอย่างมีความสุข นับครั้งไม่ถ้วน